เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่สยามอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาหาเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์กัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้เครื่องสำอางไปกี่ชิ้น ไปดูกันเลย บอกหน่อยตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะหาสยามซอย2ค่ะ นี่ยังซอย4
ไปสี่
อุ้ยวานิลาแค ไอ้นี่แทยองเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้เราถึงซอย2กันแล้วนะแต่ร้านยังไม่เปิดเลย แล้วเพื่อนก็ยังไม่มาด้วย ไปเดินกลับเดินกลับ
เดี๋ยวเราไปหา
ตอนนี้นะคะ เรากำลัง รอเพื่อน
ร้อนมาก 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 แต่ถ้าเพื่อนมาเราจะหาอะไรกินกันค่ะ
12 seconds later.
สยามสแควร์แหละ แต่กูอยู่ชั้น3แล้วกูไม่รู้จะขึ้นไปชั้น4ยังไงไอเวร
หาบันไดเลื่อนสิ
มึงคือกูเห็นบันไดเลื่อนแต่กูไม่รู้ว่าอีกฝั่งไปยังไงเดี๋ยวเดิน
อ่ะรีบมาใส่เสื้อสีอะไร
สีดำใส่หมวก
ตอนนี้ผ่านมา4 นาทีแล้วนะคะ กับการขึ้นบันไดเลื่อน1ชั้นของส้ม
หรือว่าจะไม่ยอมเดินขึ้นมาเพราะไม่รู้ว่าบันไดเลื่อนมีเซ็นเซอร์
ฮะ มัน5 นาทีแล้วว่าบันไดเลื่อนชั้นเดียวอะ
กูอยู่ไหนก็ไม่รู้อะมึง
<laughs> ส้ม
มึงกูอยู่ไหนอะ
จะรู้ไหมอะอยู่ตรงไหนอยู่
เดี๋ยวกูถ่ายให้ดูนะ
มันอยู่สยามเซ็นเตอร์ ไม่ได้อยู่สยามสแควร์
นี่นะคะคือสภาพของคนที่กำลังบอกทางเพื่อน
ลงมาเดินลงมา อ้าวเจออินเนสฟรียัง บันไดเลื่อนมันจะอยู่ข้างๆ E2B อ่ะ
นี่คือกำลังหัวร้อนแล้วนะคะ
เออแล้วก็ลงมาเจออินเนสฟรี
หัวร้อนไปกินไก่ไป
มึง วิดีโอคอลมาดิ ได้โปรด ลงไปอีก
ไปกับนี่ ลงไปลงไหนอะ
ลงบันไดเลื่อนไงบันไดเลื่อนตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เออแล้วมึงก็ลงไปไง ลงไปดิ
ทำเสียงหัวเราะ
ก็มันนิ่งมองไม่เห็น
เออ มันโง่อย่างที่มึงบอกจริงๆไหมไม่รู้ว่ามีเซ็นเซอร์
ไปไหน
ว่าสั่งเฟรนช์ฟรายรอน่าจะหมดก่อนส้มมา
ไปซื้อเป็นไฟอีกอันนึงไป เดินออกมายังอ่ะ
ลงมาแล้ว
เลี้ยวไปอีกฝั่งเลี้ยวไปอีกฝั่งเลี้ยวไปอีกฝั่ง
นี่คือถ่ายคลิปมาจะ5 นาทีแล้วนะคะส้มยัง หาทางไม่ได้
มึงปิดเหอะเปลืองเมม หลังจากที่นางก็ยังเดินมาไม่ถึงนะคะเราก็เลยออกจากร้านแล้วก็มาตามหาส้มแทน
ตอนนี้10 นาทีแล้วค่ะยังไม่เจอส้มเลย
ทำไมช่าง ไม่รู้เรื่องได้ขนาดนี้
คือแบบเนี่ยเข้าเนี้ยอีเวนบอยเจอเลย นี่
อย่ามายุ่งกับฉันนะ อะไรอุตส่าห์แต่งหน้ามาไม่ใช่หรอ
ฮัลโหลชะนีปะไปกันเถอะ
ฮัลโหลฉัน เอ๊ะ อันนี้เราซื้อของอีฟเป็นบอยกันเสร็จแล้วเราจะมาเทียบราคากับ อีกที่หนึ่งกัน ไปเลย
ไปค่ะตอนนี้นะคะเราถึง
ตอนนี้ส้มหิวมากก็เลย พามา
Pepper Lunch
อันนี้ไม่ได้แบบว่าอยากกินเองนะส้มแบบว่าส้มเขาอยากกิน มาเดี๋ยวไปร้าน
มาแล้วนะคะฟังเสียงมือถือระวังน้ำมันกระเด็นใส่เลนนะคะ เจ็บมากเลยค่ะ
เสร็จยังอ่ะส้มเอาคืนมาด้วยดิ เอาซอสคืนมาด้วยดิ เอา นี่คืออะไรมันกินแต่ซอส
ยังไม่ทำ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาตายรังที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ตาดา นี่กำลังทำอะไรอยู่คะ คำถามเดิม ซื้อน้ำนะคะ Yes สวัสดผมเร็วสวัสดบ๊อบ
โอ๊ยคอหลุด
มืดมาก
เรารอคาโม อะไรวะ ไปกันเถอะ คือเขาบอกว่าร้านเนี้ยถูกมากแล้วก็เป็นของแท้ด้วยไปดูกัน
คนเยอะมาก ต่อไปนะคะเราจะไปไหนกัน
จะไปโบลิ่งแล้ว
นี่คือสภาพของคนที่ช้อปปิ้งมาทั้งวัน
ตังไม่มีแล้วหมดกำลังใจ
บอกหน่อยค่ะวันนี้เรามาถึงกี่โมงคะ มาถึง
9 โมงกว่าค่ะห้างยังไม่เปิดเลย เราจะอยู่ยันห้างปิดกันไหมคะส้ม ลาก่อน เราจะนอน
ลาก่อน ลาก่อนค่ะเราไม่มีวันกลับมา อยากลืมน้ำลายตัวเองดีกว่า
จะไปโบลิ่งแล้ว
Alright, alright. But I'm Mr. Simple, Simple, but I'm Mr. Simple, Simple,
ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมากับ EVEANDBOY อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอะไรคะน้องเอสคะ
อยากมาดูต่ออ่ะ Every time I show up
ทำไมกูต้องเปิดทำไมไม่เปิดเนี่ยมึงเป็นเจ้าของคลิปนะ
โอ้ยโอ้ยคัน
เนื่องจาก เมื่อกี้โทรถามเพื่อนแล้วว่าเพื่อนจองลานโบว์ลิ่งให้หรือยัง ซึ่งเพื่อนตอบมาว่ายัง ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเราจะมีลานโบว์ลิ่ง เหลือสักเล่นสองเล่นไหม ไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะทุกคนเจอกันอีกที่ลานโบว์ลิ่งเลย